สวัสดีครับวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer99 ครับไปดูตัวเต็งประจำวันเสาร์ที่ 16 มีนาคมนะครับในรายการของ FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับช่วงเวลาของเที่ยงคืนครึ่งครับ Manchester City เปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลนะครับก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้การขอคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคลิปดีๆต่อไปด้วยละกันครับก่อนอื่นครับเราไปดูสถิติ 3 นัดที่เคยเจอกันครับเป็นฝั่งของแมนซิตี้ชนะไป 2 และก็นิวคาสเซิลชนะไป 1 ครับเกมล่าสุดนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านแพ้ไป 2-3 ครับไปดูฝั่งเจ้าบ้านครับแมนซิตี้ตอนนี้ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะ 4 และเสมอ 1 ครับเกมล่าสุดนะครับเสมอลิเวอร์พูลไป1-1 นะครับฝั่งแมนซิตี้กุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับความพร้อมก่อนลงทำศึกนะครับจะไร้เงาเอเดนซอน โมเรสนะครับนายทวารมือหนึ่งที่เดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆครับจากแมตช์ดังกล่าวนะครับทำให้สเตฟานออเตกาจะได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาแทนไปก่อน ส่วนทางด้านของแจ็คเกลิตนะครับก็เป็นเพียงรายเดียวที่เจ็บยาวอยู่นะครับคาร์ลกุนซือเป๊ปนะครับจะมาระบบ 4-2-3-1 ครับโดยจะมีฮาแลนด์ออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าและใช้ฟิลโฟเดนฮูเลียนบาเลสกับเยเรมี่โรกูนะครับเป็น3ประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับ
ก่อนจะไปดูฝั่งทีมเยือนกันนะครับตอนนี้ทางเว็บไซต์ soccer99 นะครับมีช่องทางดูบอลสดดูบอลฟรีกันแล้วนะครับอย่าลืมเข้ามาหมั่นเข้ามาสนุกกันได้ครับในลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับหรือแอดไลน์ @soccer1 ได้เลยครับ
ไปดูฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างครับตอนนี้เนี่ย5เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะ 1 เสมอ 2 และก็แพ้ 2 นัดครับเกมล่าสุดแพ้เชลซีไป 2-3 นะครับฝั่งของนิวคาสเซิลกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับจะไร้เงาแอนโทนีกอร์ดอนนะครับแนวรุกคนสำคัญที่เดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆครับจากแมตช์ดังกล่าวเหมือนกันสมทบกับพวกของคาร์ลวิลสันนะครับชูอลินตันคิรันชิปเปียและก็นิกโป๊ปนะครับเป็นเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาราเกมวันนี้ครับเอ็ดดี้ฮาวจะมาระบบ 4-3-3 โดยจะมีมิเกลเมรอนอเล็กซานเดอร์อิซักกับเจคอบเมอร์ฟี่ผนึกกำลังล่าตะข่ายในแดนหน้าและจะใช้บรูโน่กิมาไรครับปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบนั่นเองครับสำหรับตัวนี้นะครับผมมองว่าทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับจะเป็นรองหนักมากและมีแววตกรอบสูงนะครับเพราะศักยภาพของกองกำลังและการเสียนักเตะหลายคนนะครับอาการบาดเจ็บนะครับทำให้ฟอร์มดูลดลงไปอย่างชัดเจนนะครับแถมทีมเยือนเอทิฮัดสเตเดียมก็เป็นอะไรที่ยากเกินจะรับมืออยู่แล้วนะครับแต่ว่าการพบกันในลีกเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็แพ้เดือดเลยนะครับ 2-3 แบบไม่ขาดนะส่วนฝั่งเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลเองนะครับเพิ่งจะกำศึกหนักกับลิเวอร์พูลมานะครับเสมอไป 1-1 ก่อนจะเสียไอเดอร์ซอนไปนะครับในทวารมือหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าทำให้แผงหลังอาจจะต้องลุ้นระทึกจังหวะเซฟของสเตฟาน ออเตกาแทบทุกครั้งนะครับเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยคงจะปิดจ็อบเก็บชัยได้ไม่ยากแต่เรทที่เปิดมาสูงปรี๊ดขนาดนี้นะครับน่าจะตึงมืออยู่พอสมควรเนื่องด้วยระบบของฮาวนะครับก็เตรียมรับมือไว้บ้างแล้วด้วยคู่นี้ดูจากภาพรวมกับแฮนดิแคปแล้วนะครับผมแนะนำอยู่รองประคองสกอร์ดีกว่านะครับสกอร์ที่คาดผมให้ Manchester City ชนะไปแค่2-1เท่านั้นครับ
ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ในวันนี้นะครับหากท่านไหนครับต้องการอยากเป็นครอบครัวเดียวกับทาง soccer99 ครับสามารถเข้ามาได้ครับในลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับจะมีกลุ่มแจกทีเด็ดและอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ